สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2023 นะครับ วันนี้มีข่าวที่ช็อกอุตสาหกรรมคริปโต โดยเฉพาะตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกา เหตุผลที่ใช้คำว่าช็อกอุตสาหกรรมคริปโต เพราะเราทราบกันดี จันทร์ที่ผ่านมา SEC กลตสหรัฐอเมริกายื่นฟ้อง Binance Binance US ฟ้อง PTCC วันรุ่งขึ้นประกาศฟ้อง Coinbase นะครับ วันแรกที่เขาประกาศฟ้อง Binance Binance US เนี่ย พี่ตี CC ออกมาทวีตหมายเลข 4 นะแกบอก ignore FUD อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกา การฝากการถอนการโอน เป็นไปได้อย่างราบรื่น ทุกอย่างยังปกติอยู่นะครับ ปรากฏวันนี้เกิดอะไรขึ้น วันนี้มีทวีตจาก Binance US ซึ่งเป็นทวีตที่ผมเรียกว่าจดหมายเหตุ Binance US นี่นะครับเขาบอกว่า The SEC has taken to using extremely aggressive and intimidating tactics in its pursuit of an ideological campaign against the American digital assets industry. Binance US and our business partners have not been spared in the use of these tactics, which has created challenges for the banks with whom we work นะครับ SEC กำลังใช้ยุทธวิธีที่ก้าวร้าว รุนแรง ใช้การข่มขู่เพื่อกลั่นแกล้งอุตสาหกรรมคริปโตในสหรัฐอเมริกา Binance US และธนาคารที่เป็นพันธมิตรกับธุรกิจของเราเนี่ยกำลังถูกกลั่นแกล้งด้วยยุทธวิธีต่างๆ ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่ทำให้ยากต่อการทำธุรกรรมทางการเงินร่วมกันระหว่าง Exchange Binance US กับธนาคารนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดจะเกี่ยวกับ Binance US เท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับ Binance.com ก็สรุปทั้งหมดที่ผมเข้าไปอ่านเนี่ย อย่างที่เขาบอกกำลังโดนแกล้งนะครับ เขาไม่ได้เจาะจงว่าแบงค์ไหนในสหรัฐอเมริกาที่ในอนาคตอาจจะถูกตัดไม่ให้ on ramp off ramp ไม่ให้ฝากถอนนะครับ เขาไม่ได้บอก Bank America Wells Fargo Capital One เนี่ยไม่ได้เจาะจง แต่ตอนนี้ทาง Binance US เขาระงับ US ดอลลาร์ที่จะเข้า Exchange นะครับ เขาระงับการฝากนะตอนนี้ประกาศออกมาแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ และจะระงับการถอน US ดอลลาร์ทั้งหมดในวันที่ 13 มิถุนายนที่จะถึงนี้ หรือพูดง่ายว่า 13 มิถุนายนเนี่ย คุณไม่สามารถถอน US ดอลลาร์ออกจาก Exchange ได้เหลืออีกประมาณ 4 วันนะครับนี่เป็นการเตือนจาก Exchange Binance US นะครับเริ่มต้นสัปดาห์หน้า Binance US จะระงับคู่เทรดที่เป็น US ดอลลาร์ด้วยนะครับ อย่าง BTC กับ USD เนี่ยไม่สามารถเทรดได้ เพราะนั้นเพื่อนสมาชิกหลายท่านดูอยู่จากสหรัฐอเมริกานะ ผมไม่สามารถบอกว่า 1 2 3 4 ทำอย่างนี้นะ เพราะโลกคริปโตหลายอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมถอนออกหมดนะครับ ผมไม่กล้าเสี่ยงแน่นอน เพราะว่ายิ่ง weekend นี้เนี่ย เสาร์อาทิตย์อาจจะติดแบงก์ปิดนะครับ เพราะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเป็นผมผมถอนหมดนะครับ ตรงนี้ แน่นอนนักลงทุน คนที่เพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ยเหมือนโดนเจาะยางนะครับ ไม่สามารถ เอาเงินเข้าตลาดได้เนี่ยมันเหมือนกับ โดนปิดทางเข้าตลาดแบบโดยที่ไม่มีเงิน fiat เข้ามาอีกเลยนะครับ ทาง Binance US เขาบอกว่าการเทรด การ stake การฝากการถอนที่เป็นคริปโตเคอเรนซี ไม่ได้รับผลกระทบนะครับ คือทุกอย่างเนี่ย ที่เป็นคริปโต ยัง เหมือนเดิมนะครับ แต่ทาง Binance เขาต้องการในอนาคตเนี่ยเขาต้องการทำให้เป็น all crypto exchange หมายความว่าจะไม่มีเงิน fiat อีกนะครับ เหรียญที่เป็น stable coin ยังได้อยู่นะครับ แล้วก็ cryptocurrency เนี่ยยังได้อยู่ แต่ว่าการเอาเงิน fiat เข้ามาใน exchange จะในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่บอกตรงๆว่าช็อกนะ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ไม่คิดว่าจะมีวันที่ Binance US จะระงับการฝาก US ดอลลาร์นะครับ ข่าวนี้ผมเป็นห่วงอย่างเดียวนะ เป็นห่วงว่า ถ้าในอนาคต Exchange Coinbase ทำตามเนี่ย เราได้เห็นความเหวี่ยงที่รุนแรงสุดๆ แน่นอนนะครับ Exchange Coinbase ปริมาณการซื้อขาย volume เนี่ยมีผลกระทบต่อตลาดโลกนะครับ เพราะนั้น คนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาจับตาดูให้ดีนะครับ ดูอีเมลตามประกาศบน Twitter ให้ดี ถ้า Coinbase ทำเนี่ย มีผลแน่นอนทันทีนะครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมามีข่าวลือนะครับ ข่าวลือว่าประธานแกรี่แกนสเลอร์ ไปตั้ง short position กับ Bitcoin นะฮะประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็เป็นข่าวลือที่ว่าแกใช้ เหมือนใช้อำนาจในการ manipulate ในการปั่นตลาดนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวลือที่มีคนรีทวีตกันเพียบเลย แต่ยังไม่มีใครออกมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า น่าจะเป็นข่าวลือนะ ถ้าเป็นระดับประธานแกรี่เนี่ย แกน่าจะแยบยลกว่านี้นะครับ แต่นึกภาพเจ้าหน้าที่ที่พิมพ์ คำฟ้องตอนที่ฟ้อง Coinbase ฟ้อง Binance เนี่ย โอ้โห ผมว่า ตั้งโชดสบายนะครับ เจ้าหน้าที่เลขาเด็กฝึกงานแม่บ้านรปภเนี่ย ข่าวต้องรั่วในตึกของกลตสหรัฐอเมริกานะครับ ก็อย่างที่เรียนนะ เป็นข่าวที่ช็อกโลก และเป็นอะไรที่เราต้องจับตาว่าถ้าเกิดมี Exchange อื่นในสหรัฐอเมริกาทำตามเนี่ย ผมว่าเราอาจจะได้เห็นวันที่ตลาดลงแรงๆนิดนึงนะครับ ลุ้นไปด้วยกัน อดทนไปด้วยกัน วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม